พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เรื่องของการเงินตอนนี้ก็จะเห็นว่าในภพกดุมภะเรื่องการเงินเนี่ยได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์นะครับ ทั้งสี่ดวงนี้ ก็บอกถึงสภาวะของการเงินนะครับที่จะมีความสำคัญมากในช่วงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะผลักดันพัฒนาให้มันดีขึ้นนะ หรือใครที่พยายามจะติดต่อนะครับ ขยายหรือว่าเสริมสร้างเครือข่าย connection อะไรพวกนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะ รวมไปถึงโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่ทำนะครับ สิ่งที่มุ่งหวังทางการเงินเข้ามาด้วย แต่ก็ต้องบอกว่าในสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินช่วงนี้นะ ก็ยังคงแฝงไว้ด้วยความเหนื่อยนะครับ ก็ต้องดิ้นรนกันเยอะหน่อย อีกทั้งยังมีความอึดอัดหรือว่าเรื่องกดดันต่างๆนะมาบีบคั้นบ้างนะจากอิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับที่ส่งผลถึงเช่นกัน ในส่วนของเรื่องงานนะครับ ชาวราศีธนูงานช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์และดาวเกตนะครับ ตรงนี้ก็มองว่าการงานก็จะมีโอกาสนะที่ค่อนข้างวุ่นวุ่นยุ่งยุ่งนะครับ จากหลายหลายหลากหลายปัจจัยที่เข้ามานะครับ ก็จะส่งผลให้การงานเนี่ยมีความเหนื่อยหน่อยนะ ทั้งมีเรื่องกดดัน ทั้งมีเรื่องจริงจัง แล้วก็อาจจะมีภาระงานมากขึ้นกว่าปกตินะครับ ในส่วนของความรักเองชาวราศีธนูนะครับ ก็ต้องบอกว่าความรักก็อาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ มีทั้งสภาวะของดาวอังคารและราหูที่มาสัมผัสนะครับ เรื่องของความรักคู่ครองเนี่ย ก็ทำให้หลายๆคนนะครับ มีสภาวะของความเหนื่อยนะครับ ความเบื่อหน่าย ความทุกข์ ความกังวล หรือบางคนก็เบื่อๆนะ อยากจะหนีออกไปจากสภาวะความเครียดความกดดันที่เป็นอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังมากหน่อยนะสำหรับชาวราศีธนู ในส่วนของโชคลาภนะครับ ชาวราศีธนูโชคลาภช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ในการเสี่ยงเช่นกันนะครับ โดยสรุปสั้นๆ ชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การเงินนะครับ ดูดีขึ้น การงานก็ดีขึ้นเช่นกัน ความรักไม่ค่อยดีนะครับ โชคลาภเสี่ยงได้มีเกณฑ์
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ